ก็ขอสวัสดีนัก Diy ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาประกอบ ห้องเครื่องรถมอเตอร์ไซค์บังคับให้ดูนะครับ ตัวนี้ คือห้องเครื่องมันนะครับ ผม ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ เพราะว่ามันนานแล้วก็น่าเบื่อนะครับ นี้ก็จะเป็นมอเตอร์นะครับ ที่ผมโมไป ถ้าใครอยากรู้วิธีโม ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ คลิกเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ อันนี้คือเฟืองอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหล็ก แกนนะครับ ตัวเหล็กตัวนี้หาได้จากมอเตอร์นะครับ ตัดออกมาเลยนะครับ มอเตอร์ ดี วี ดี มันจะมีตัวสั้นตัวยาวนะครับ แล้วก็ เฟืองอีกตัวหนึ่งนะครับ เฟืองตัวสีแดงตัวนี้นะครับ มันจะไม่ออกมานะครับ เพราะว่ามีตัวนี้กันไว้อยู่นะครับ ตรงสีแดงๆเนี่ยครับ เป็นบูชนะครับ ทำจาก ทำจากด้ามปากกานะครับ ตรงซี่สีแดงๆอยู่ตรงหัวปากกานะครับ แล้วก็ใส่แหวนลงไปนะครับ ที่ต้องใส่บูทเพราะว่าให้มัน ดันตรงแกนในของ ลูกปืนนะครับ ลืมบอกนะครับว่าใส่ลูกปืนตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็บูทตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ บางๆนะครับ แต่ก็ต้องใส่นะครับ แล้วก็ยางตัวนี้นะครับ ที่ผมกลึงไปในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ ถ้าใคร อยากรู้วิธีกลึงก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ผมได้แปะไว้ให้แล้ว แล้วก็น็อตตัวเมียนะครับ ใส่แหวนรองไว้ก่อนนะครับ ถ้าใครกลัวน็อตตัวเมียตัวนี้หลุดออกมานะครับ ก็ ใส่น็อตตัวเมีย สองอันนะครับ ทับเข้าไปอีกนะครับ ผมจะมาเทสให้ดูนะครับ อันนี้คือถ่าน หนึ่งจุดสอง โวลต์นะครับ ก้อนเดียวนะครับ ก็ไฟก็จะอยู่ที่ตอนนี้ หนึ่งจุดสาม โวลต์นะครับ อันนี้ก็ หนึ่งจุดสาม โวลต์เหมือนกันนะครับ รวมกันก็จะเป็น สองจุดหก นะครับ อันนี้จะเป็นวิดีโอ หกสิบ frame rate นะครับ มันจะเห็นความแตกต่างนะครับของล้อในการหมุน ชัดกว่าเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้จะเป็นวิดีโอ สามสิบ เฟรมนะครับ